ล่ะ นี่ถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่นะ ผู้ที่ทำลายประเทศชาติบ้านเมือง ผู้ที่ทำลายพระศาสนา ทำลายสถาบัน ทำลายหลักธรรมหลักวินัยธรณีคงจะสูบไปหมด เสียดายที่เราเกิดไม่ทันพระกายหยาบของพระองค์ แต่เราก็ไม่ได้สงสัยนี่ นั่นเป็นพระวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ บุญมีเห็นไหมบุญมีจริงก็ศักดิ์สิทธิ์จริงมันมีจริง บาปก็มีจริงศักดิ์สิทธิ์จริง นรกก็มีจริงศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ สวรรค์ก็มีจริงพรหมโลกมีจริง อรูปภพมีจริงมหาปรินิพพานมีจริง ศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะพระพุทธเจ้า ที่พวกเราไม่เคยพบไม่เคยเห็น คิดว่า เป็นสิ่งแปลกปลอม ทำบุญทำกุศลมานี่ ก็น่าจะได้บุญบุญแค่นี้มันก็ได้บุญแล้ว พระท่านจะกินเหล้าเมาสุราจะมีลูกมีเมียฉันก็ทำบุญนี่ฉันจะไม่ได้บุญเหรอเดี๋ยวว่า ร่วมด้วยช่วยกันในการทำลายศาสนาจะได้บุญเหรอ หลวงพ่อก็จะถาม เห็นพระไปกินข้าวแลงอยู่ก็ไปกราบไปไหว้ไปเทิดทูนไปสาธุการด้วย ก็เหมือนกับสาธุลงนรกร่วมกัน เห็นพระ ที่นอกธรรมนอกวินัยขุดดินดายา เห็นพระเมาแออยู่นั่น เห็นพระร้องรำทำเพลง ก็จะไปกราบไปไหว้ไปสาธุการด้วย ว่าเป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีของท่านอย่างนั้นเหรอพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนะ ธรรมวินัยเท่านั้นที่เป็นตัวแทนของพระองค์ นี่พวกเราคิดผิดนะ เหมือนพวกเราทำลายศาสนา ทำลายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วจะได้บุญได้ยังไงหลวงพ่อก็จะถาม มีแต่จะจมลงมหาเวจีนรกนู่น เหมือนพระเทวทัตเห็นไหมล่ะวงศาคณาญาติของพระเทวทัตก็จมลงนรกลูกศิษย์ของพระเทวทัตก็จมลงนรก ผู้ที่หลีกลี่หนีมาจากพระเทวทัตได้ที่พระโมคคัลลาพระสารีบุตรไปโปรดเอานั้นจึงสามารถทรงมรรคทรงผลได้ นี่เป็นความจริงอย่างนี้ แล้วจะว่าไงหลักธรรมหลักวินัยมีอยู่นี่ ถ้าหลวงพ่อจะบวชมางกงกเงินเงินเหมือนหมู ทำลายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือทำลายหลักธรรมหลักวินัยโอ้ยหลวงปู่ไม่บวชมาดีกว่า ถือศีลห้าก็ได้บุญสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้ มรรคขั้นต้นต้องได้ล่ะ โสดาบันต้องได้ สกิทาคาต้องได้ เมอนาคาต้องได้บั้นปลายสุดท้ายแม้อรหัตผลก็ได้เหมือนสันตติอมาตย์ กินเหล้าเมาสุราอยู่นั่นเมียตายก็ร้องห่มร้องไห้ฟังเทศน์ฟังธรรมต่อพระพุทธเจ้าก็ทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา จิตอรหันต์ขึ้นมาลองคิดดูที นี่จะบอกว่า อยู่ทางโลกแล้วไม่สามารถทรงมรรคทรงผลไอ้พวกเราคิดผิด พวกเราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่ ถ้าพวกเราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมที่จิตบริสุทธิ์ ไม่เลือกว่าจะเป็นหญิงและชาย ไม่เลือกว่าผู้นั้นจะเป็นเทวดาหรือพรหม ถ้าเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งก็สามารถทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผลทั้งกายหยาบกายละเอียดทันทีทันที ไม่งั้นสุทธาวาสจะไปบรรลุมรรคผลปฏิภาณที่สุทธาวาส5ชั้นหรือที่พรหมโลกหรือไม่กลับลงมาหรือ นี่พวกเราไม่เข้าใจเฉยๆเพราะครูบาอาจารย์ไม่สอนนี่ แม้แต่ครูบาอาจารย์ก็ยังไม่รู้นี่ ยังทำชั่วด้วยประการทั้งปวงอยู่ ยังไปกินข้าวตลอดเวลาอยู่ ยังไปดื่มสุราเมาเอ๋อยู่นั่น ยังไปขับร้องรำทำเพลงเต้น ละเนระนาดอยู่เหมือนกับอุบาสกอุบาสิกาก็ธรรมดา ยังไปแซดจีบสาวอยู่นั่น ยังไปใช้เฟซหาลิงหาลายหาจีบอุบาสิกาสวยๆอยู่นั่น ไม่มีทางไม่มีทางโมฆะบุรุษโมฆะสตรี ตาลยอดด้วน ถึงไหมก็ยังไม่ถึง เพราะตาลยอดด้วนก็คือปาราชิกสี่ ไม่สามารถที่จะทรงมรรคทรงผลได้ นอกนั้นหากแม้นตาลยังไม่ยอดด้วน แต่ก็ใกล้จะด้วน ลองพิจารณาดูดิ เหมือนที่หลวงปู่เทศจริงไหม ก็เหมือนพวกเราทำลายศาสนาไปเรื่อยๆนี่ มีความเคารพไหมล่ะมีความละอายไหมล่ะถ้ามีความเคารพมีความละอายจะกล้าทำผิดเหรอจะกล้าผิดทำผิดวินัยเหรอ แม้แต่พวกเรานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมแบบนี้ ก็ยังไม่มีความเคารพอยู่จะว่าไง ไม่ต้องไปพูดถึงทางด้านอื่น ไม่ต้องไปพูดเลย ผู้ที่เคารพธรรมเคารพวินัยจริงๆนี่ท่านจะหมอบราบคาบ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เหมือนหลวงปู่ในสมัยที่ความฆราวาสนั่น ชาตินี้ต้องเอาอรหันต์ให้ได้ เราก็ไม่ทราบนี่ ก็ไม่คิดว่าเวลาที่อยู่ทางโลกนั้น จะสามารถทรงมรรคทรงผลได้เพราะครูบาอาจารย์ไม่สอนนี่ คิดว่าพระเท่านั้นจึงเป็นพระอรหันต์ เราจึงตะเกียกตะกายขวัญขวายเข้าสู่เพศบรรพชาอุปสมบท